ยายเพ็ญเพิ่นก็อยู่ที่สวนของเพิ่นพี่น้องเนาะ เรื่องของยายเพ็ญน้องปูปลาที่ว่าลูกเพิ่นอะไรพี่น้องเนาะที่ว่าเป็นกระแสที่โด่งดังอะไรพี่น้องที่ว่า ไผก็อยากเบิ่งว่ายายเพ็ญสิเป็นจังใดสิโดนจับ หรือสิโดนผูกแบบใดพี่น้อง หรือว่าทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเว้ามาจังใดก็ พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอะไรเนาะก็เห็นนำกันว่ายายเพ็ญเป็นอย่างซั่นอย่างซี่อย่างเช่นนะยายเพ็ญเพิ่นก็อยู่ส่วนของเพิ่นแล้ว สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่หักแพงบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่าวจ่อย Channel ก็มาหาทางแม่ตู้ทาเพิ่นพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหลังคาให้เพิ่นอะไรทางบ่าวเวียงไซ ใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้มา ซื้อ ไม้ซื้อหยังนี่แหละเฮ็ดสังกะสีเฮ็ดหลังคาเฮือนให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยหรือว่าจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมเนาะนำกัน บ่ซักซ้าเสียเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าจังใดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพูดเรื่องยายเพ็ญมานี่ก็ได้พี่น้องเนาะถือว่าของยายเพ็ญนี่ก็อาจสิ สงบสิเงียบลงไปแน่พี่น้องเนาะต้อง ยายเพ็ญเนาะเรื่องยายเพ็ญนี่แหละพี่น้องหรือว่าจังใดก็ กับลุงเนาะยายเพ็ญกับลุงอาจสิจบลงแบบ happy ending นั่นแหละพี่น้องเนาะหรือว่าจังใดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามและให้กำลังใจบ่าวจ่อยในพี่น้องเนาะหรือว่าจังใดก็ได้ เนาะกาเรื่องของยายเพ็ญพี่น้องเนาะโดย
ไปชวนน้องเพิ่นไปแบกไม้
ไปแบ่งไม้บ่ไป นำกันพี่น้องเลยเนาะหรือว่าจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC นี่เด้อพี่น้องเนาะทางเพิ่นแม่ตู้เพิ่น ก็ หลังก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเนาะก็ให้อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC นั่นแหละพี่น้องหรือว่าจังใดก็ ฝากนี่แหละคือ ยายเพ็ญเพิ่นก็ อยู่ที่สวนของเพิ่นพี่น้องเนาะ เรื่องของยายเพ็ญน้องปูปลาที่ว่าลูกเพิ่นอะไรพี่น้องเนาะที่ว่าเป็นกระแสที่โด่งดังอะไรพี่น้องที่ว่า ไผก็อยากเบิ่งว่ายายเพ็ญสิเป็นจังใดสิโดนจับ หรือสิโดนผูกแบบใดพี่น้องหรือว่าทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเว้ามาจังใดก็ พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอะไรเนาะก็เห็นนำกันว่ายายเพ็ญเป็นอย่างซั่นอย่างซี่อย่างเช่นนะยายเพ็ญเพิ่นก็อยู่ส่วนของเพิ่นแล้วพี่น้องอะไรบ่มีหยังพี่น้องเนาะ ยายเพ็ญก็ทาง ทีมงาน YouTube ก็อาจสิบ่ได้ไป ช่วยเพิ่นหรือว่าจังใดก็บ่ฮู้คือกันนะพี่น้องถ้าน้องปูปลาหรือว่าหยังก็อาจสิมีคนช่วย ก็บ่ฮู้คือกันเนาะแล้วแต่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ทางยายเพ็ญอาจสิ เงียบลงเลยพี่น้องเนาะ แต่ว่า หรือว่าจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นก็ขนไม้มา โอ้ สบายดีเด้อล่ะ โดย โดย ไป ไป ไปขนให้น้องเพิ่นขนไม้ไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าเถอะ บ่าวบอส เอ้า เกิดอะไรขึ้นกับเฮียบอส
นั่น
สังกะสี
เอ้ย เดี๋ยว อย่าพ่อ อย่าพ่อ จับนี่ล่ะ จับ เบิ่ง เบิ่งครับ
อ่ะ ให้จับใส่ เอา ค่อยๆ ค่อยวาง ค่อยวาง มันสิบาด
ไป หนึ่ง สอง สาม มันนั่น มันลวด
ลวดหลุด
ลวด ลวด ลวด
ขาด
แม่น ลวดขาด
ไป บ่าวบอส ไปเอาไม้กัน
ไป สบายดีเฮียบอส
สบายดี
สบายดีเบา โอ้ นี่นะ สบายดี โดย โดย โดย
สองกล้อง
โอ้
เพื่อให้มันได้หลายนาที
แม่น
ย่างกระถ่ายสิน้องเนาะ
ย่างกระถ่าย แบกกระถ่าย หามกระถ่าย
เนาะ เอาเลย
นี่แหละพี่น้องเนาะ ซอยกันพี่น้อง คนละไม้คนละมือเนาะ นี่แหละ น้องรถ บ้านโนนสว่างนะพี่น้องเนาะ โอ้
ไอ้บอสป้อนออกไปเลยเจ้า
ป้า เอาสองเลยบ่นี่
โดย สองแล้วเนาะ
เป็นจังได๋รสชาติ
ฮะ
ไม้งามอีหลี
ไม้งามอีหลี
ตัวงามนะไม้นี่
ไม้เขาใส่ติดเกรดเด้
โอ้
ไม้เกรดเอบ่
เกรดเอ เกรดบี เกรดซี
ไม้มาตรฐาน
ไปไป นี่แบกกัน ป้า เบิ่งเด้อ เห็นตาหลังบ่เห็น เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ แบกช่วยกันคนละอัน คนละหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้อย่าบอดแบกก่อน มาจ่อยก็แบกไปทางหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าจังใดกะ เตะสังกะสีเด้เฮ้ย โอ้ พอดีเป๊ะเลยดิ พอดี พอดี พอดี
พอดีเนาะ
พอดี พอดี
ป้าแม่นเอาไม้ 5 เมตรก็ดีเนาะ
ไม้ 5 เมตรไปไหน ต้องใช้จักโตล่ะ
เป็นไม้มาเปลี่ยน
เบิ่งเขาสิแก้นี่ไปไว้
เอาเบิดไม้ทั้งใบเนาะพี่น้องเนาะ เรียนซื้อไม้มา หลายเส้นกับอยู่พี่น้อง ได้เบาดิ
แก้ไปไว้ว่างมันบ่บาดกันพุ่นนะ
อ๋อ
อ๋อ
ระวังเด้อ
หาบ่เห็น
เคลียร์ก่อนพี่น้อง
หรือว่าเคลียร์ ไปแบกไม้สนองเพิ่นก็จักโต๊ะหนึง พี่น้องหรือว่าจังไดก็ได้ เนาะ ผู้ ทาง เงินชาน หรือว่า ยังเหลือจักโต๊ะล่ะ เหลือโต๊ะหนึ่งบ่ จะแบกได้บ่สองอัน เราเบิกเนาะเดี๋ยวไอ้แบกซอยโต๊ะหนึ่ง เอาแยกแบกกัน เบิ่งน้องลาแบกกัน เอายกได้บ่ล่ะ ได้ปะ
เอาเลย
เนี่ย เอา เกือบหัวต่ำ นะฮะบอเจอกับสิแบกสะพันจักตัวหนึ่งพี่น้อง คอยไปได้ละเอ้ย ปุ๊น้องไปแบกไปพี่น้องนะปุ๊ เนาะ มาเจอกับแบกซอยน้องพันตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ นี่แหละ เรื่อง ซอยกันพี่น้องเนาะเรื่องของยายเพ็ญอาจจะจบ หรือว่าจังใดเฮาก็สิไปลื้อหลังคาเพิ่นพี่น้องอีกทีหนึง หรือว่าจังใดก็ลื้อหลังคานี่แหละพี่น้องเนาะ เฮ็ด ต่อ
เดี๋ยวสิพากันเด้งมือพี่น้องเนาะอาจจะบ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอน สบายดีเด้อจ้อยเด้อ
สบายดีเนาะโดย
พากันเด้งมืออาจจะบ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนพี่น้องเพราะว่าจะให้มันแล้วถ้าเฮาเฮ็ดบ่แล้วนี่เพิ่นสิบ่มีบ่อนนอน ตอนนี้เอาแม่ตู้ไปไว้
แบกได้แล้วล่ะ
ทางพุ่นเดี๋ยวไปหาแม่ตู้ก่อนจังหน่อย
สวัสดี
โอ้ไม้น้อยแล้ว
เดี๋ยวบ่วิ่งไปหาแม่ตู้ก่อน
บ่จ้อยเจ้าไปเอา
ตัวลบอยู่ตัวลบแม่นยังไง
เอาบ่จ้อย
แม่นบ่
ฮะ สบายดีสบายดี ถือไว้ถือไว้
เปิดได้แต่
เปิดตัวเอ้ยบ่เปิดก็ได้บ่เป็นหยังดอก
ลุยงานนี่ก่อนบ่บอส
อยู่ได้จ้อยเด้อ
โดย มันคืองัดบ่ได้วะเฮ้ย
แล้วนะมีต่อได้ป่ะ
เหงื่อแตกเหงื่อแตนลุยงานอะไรพุ่นเต็มที่ทีมงานเนาะก็ได้พี่น้องเอ้ย
เป็นไร แต่ทีมงานเขาเอาน้ำทดสอบที่มันเย็นดู
โอ้เดี๋ยวให้ทางบ่เวียงเพิ่นตัดคลิปก่อนเดี๋ยวเพิ่นไป
มือพองหมดแล้วนี่
เอาน้ำเย็นมาให้กิน
เพิ่นเป็นสะพานบุญให้ดิ
แม่ โอ้ย
<laughs> บอกว่าคิดเป็นสะพานบุญ
จากการทีมงาน
โอ้
เราแผนขึ้นเปลี่ยน รอบเราขึ้นไปตีไม้แผนขึ้นไปตี รอบ
ยาวตัดตัดโตบ่ขึ้นเด้อ
ยาว ตัดต่อ
ถ่ายที่มันบ่จ้อยกัน
เธอเช้ากันตกได้เลย
นะไม่ได้ เมื่อยอยู่บ่ ปวดเลย
มันตะปูมันยาวกว่ามันงัดบ่ได้อย่างนี้
เฮ้ยไปกดต้องให้
อ่ะจะต่อข้างล่าง
ไป
อ่ะ
ชอบแบบนี้เลย จะมาอยู่ทางนี้ทางนั้นก็ได้
โอเคโอเค ทางเฮียบอสก็ได้พี่น้องเลย
ข้างล่างก็ได้
ต่อข้างล่างเอา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อใจเย็นๆ พูดเลยพี่น้อง เบิ่งมันรุดเด้ ค้อนมันอยากรุดเลย เลยพี่น้องเลยเนาะ ว้า ว่าจะได้เฮียวัด ไม่คือดอกคือผูมาเลย
แสดงว่าเล็กกระปูแปดหรือ10ผู้ได้ขอตกอันนี้
ตะปูซิบ ตอกจนบ่ออกโอ้พี่น้อง ว้า
ออกเด้อออกเด้อ
เอาไม้ใหญ่ๆนะมาทางซื้อตึ๊เตะเตะทางแต่ละบ้านละบ้านนะ
เอาน้องแพทย์ออกเด้อนี่
เฮียบอสอะไรพี่น้องกันเนาะ
แล้วค่อยขึ้น
ขึ้นมาเฮียเอาขึ้นมา
ก็ได้ปะ
จะบังคับนะมันสีดอน นี่พี่น้อง พอจะได้เฮียบอสมาเพื่อนมานี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ การรื้อหลังคาพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็ได้อยู่สูง ทางบ่าวจ่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ปิดปากปิดดัง หมู่เพิ่นก็อยู่ข้างล่างพี่น้อง คือมีแต่มอดแท้เฮียบอด เอามา มา ค้อนนะ มันแหนตะปู 10 ตะปู 10 ພຸ້ນນີ້ ມັນຕ້ອງໄດ້ສະແລງມັນງັດໄດ້.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຫາລ່ອນເອົາຕົວໃດຕົວໜຶ່ງໄມ້ນີ້ນະ ບ່າວຈ້ອຍນີ້ ແລ້ວໄປ
ຕຸ້ມໆ
ງັດນະ.
ໂອ້ ໂຕ ຊິຄ່ອຍນີ້ໄດ໋ທີມງານເອີຍ ເຮັດບໍ່ໄດ້ ເຮັດບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງຖອນຂຶ້ນຢ່າງດຽວ ງັດເອົາ. ນີ້ເອົາໄມ້ເສັ້ນນະ ບ່າວຈ້ອຍ.
ນີ້ນະ ໄມ້ເສັ້ນນີ້ ນີ້.
ດຽວໆ ບໍ່
ມັນຍາວ
ມັນຍາວໂພດບໍ່?
ງັດບໍ່ໄດ້ບໍ່? ນີ້ລະ ເຈົ້າສອດກັນນີ້ ກັບນີ້ມາ
ສອດເອົາ ບໍ່ຕ້ອງ
ເອີ ເຈົ້າງັດ ໂອ້ ຕ້ອງເອົາໄມ້ເສັ້ນຍາວໆ
ໄມ້ເສັ້ນ.
ງານມັນບໍ່ໄດ້.
ຂ້ອຍບອກໃຫ້ງັດເອົາຕົວໃດຕົວໜຶ່ງ ເອົາງັດເອົາຕົວນີ້ກໍໄດ້ນີ້.
ຕົວນີ້ບໍ່?
ເອີ ມັນສອງດອກໜຶ່ງ.
ເອີ ແລ້ວ
ມັນໄດ້ແລ້ວດອກຕົວນັ້ນນະ ສ່ວນນີ້ກັບສ່ວນນັ້ນເທົ່ານັ້ນ.
ໂອ້ຍ ຖ້າບໍ່ໄດ້ບໍ່ວັດນີ້ ພໍແລ້ວ.
ເອີ ຍອດເລີຍ ເມື່ອຍ.
ໂອ້
ຍອດບໍ່ວັດລະ ບໍ່ວັດເປັນຊຶກ.
ເອົາສຽບມັນ.
ສຽບ ອໍ.
ຕັ້ງໄວ້ໄດ້ຈານນີ້ບອກ.
ມາຄົບ
ດອກແລ້ວ
ອອກໝົດແລ້ວ
ນີ້ມັນມາສອກຍາວ.
ອັນນັ້ນມັນງັດບໍ່ໄດ້ດອກ ກະໄດ້ຕະປູ ມັນບໍ່ຄືເຫຼັກສະແລງຍາວເດ້ ມັນບໍ່ມີກຳລັງເດ້.
ເອົາແຕ່ລະມ້ວນ ໂອ້ ມັນບາງເລີຍ. ເອີ ແຕ່ສອງອັນ
ແທ້ເດ້ ໄປຕາຍ ຕາຍ ເອົາ
ໄປເລີຍ ເອົາງັດເດ້ ນີ້ເປັນປອງມັນເດ້.
ຕາຍໄປທີ່ເລີຍ
ເອົາຕົວນີ້ນະ ເອີ
ປາ ຄືເບົາ ຄືເບົາແທ້ເຮີ້ຍ.
ເບົາ
ໄປເຊື່ອມັນເອົາອັນໃດ.
ໂອ້ ເພິ່ນມັກແຕ່ໄມ້ໃຫຍ່ ເອີ ງັດໄປດິ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຂ້ອຍແຮງບໍ່ເຖິງ. ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນໄດ້ ຂຶ້ນໄດ້ ຂຶ້ນໄດ້. ແຮງມັນບໍ່ເຖິງມັນເດ້.
ເບິ່ງ ໄປເອງ.
ເອົາ
ການເອງ.
ເຮັດ ເບົາລີ ເອົາດີໆເດີ.
ບໍ່ໄດ້ນະເຮີ້ຍ.
ມັນຈະເອົາໄມ້ຍາວແທ້.
ບໍ່ຍາວ ນີ້ມັນບໍ່ໄດ້.
ເອົາຄ້ອນບໍ່ອອກບໍ່?
ບໍ່ອອກ ຄັນບໍ່ເຫຼັກສະແລັງ <laughs> ບໍ່ກົດຕະປູ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເຜັດເດ້.
ໂອ້ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ ເບົາຫຼີເຮັດ. ໂອ້ຍ
ອອກເດ້ ເຜັດ.
ລົງເອົາ ລົງເອົາ.
ງານເອົາທ່ອນນຳຈານບອຍນີ້ນະ ໄປກ່ອນ.
ເຮັດ ລຸກ ເອີຍ
ຮະ ງັດອີກເລີຍ ມັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ງານເອົາທ່ອນນຳຈານບອຍນີ້ນະ.
ເຮີ້ຍ ມັນບໍ່ຕ້ອງໃຊ້ໂທລະສັບກັນ.
ເອົ້າ ບອກພໍ່ແພດມາເອົາ.
ພໍ່ແພດ
ຖອນນີ້
ຖອນ ມັນຖອນບໍ່ໄດ້ນີ້.
ແມ່ນເດ້ເຮີ້ຍ.
ມັນຕ້ອງເຫຼັກສະແລັງກໍຄືເດ້. ຕົກໃສ່ໂທລະສັບກັນເດ້ ແຕກປະວະ.
ກຳລັງຕອກໄດ້ນີ້.
ດຽວໆ ແປັບໜຶ່ງ ໃຫ້ເອົາໂທລະສັບກັນແດ່ເຮີ້ຍ.
ໄງເຮີ້ຍ ໄມ້ກໍໄດ້.
ເອົານ້ອງແພດ ມາຢືມເອົາໂທລະສັບແດ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເບິ່ງ ຊິງັດເອົາໄມ້ນຳຈານຈ້ອຍກ່ອນ. ໂອ້ ດຽວພາມາງັດເອົາໂຕມັນສັ້ນພໍດີກ່ອນເບິ່ງ.
ໃຊ້ໂທລະສັບນະ.
ພຸ້ນ ເປີດກ້ອງໄວ້ເດ້.
ຕໍ່ໄປບໍ່?
ແລ້ວລະບໍ່ ຈານຈ້ອຍ?
ຍັງແລ້ວ ຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ເຈົ້າຖ່າຍຈັກນາທີແທ້ຕອນນັ້ນ?
ໄດ້ເຈັດ.
ກໍໄດ້ແປດ.
ມາເນາະ.
ພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິຂໍອະນຸຍາດຈັບໂທລະສັບ.
ແມ່ນ
ບໍ່ຈ້ອຍລົງ
ໃຫ້ບ່າວວຽງຈັບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ.
ມາຣີວິວໃຫ້ເພິ່ນ ຖ່າຍໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ.
ລະວັງເດີເຮີ້ຍ.
ມີສຽງບ່າວວຽງແລ້ວ ແຕ່ນີ້ຄື
ໂອເຄ ໄງເອົາບໍ່
ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ມີບໍ່ບອດ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເອົາລົງບໍ່ເດີນັ້ນນະ? ຕົວໜ້າເອົາລົງບໍ່?
ເອົາລົງເບິດແລ້ວ ຜູ້ໂຕເອົາລົງນະ.
ລົງ
ຫຼືເອົາລົງກໍໄດ້ວະ ຕົວນະ ບໍ່ລົງກໍໄດ້.
ຕົວໃດ ຕົວລຸ່ມຊຸດນີ້.
ເອີ
ຕົວລຸ່ມຊຸດນີ້ບໍ່ເອົາລົງກໍໄດ້ ເປັນເສັ້ນລົງເລີຍ.
ເພາະວ່າ
ທາງລົມເລີຍ
ແນວມັນ
ເອົາຕົວນີ້
ຫາທົບເລີຍຕະປູເລີຍຈ້ະ.
ຕົວນ້ອຍ
ແມ່ນ.
ເຮີ້ຍ ມັນອອກເຮີ້ຍ.
ມັນຫັກ
ມັນຫັກ ມັນແຕກ ມັນຫັກ.
ບໍ່ ຖ້າບິດເອົາເນາະ.
ອັນນີ້
ອື່ນອອກກໍເນາະ.
ເບິ່ງເອົາໄມ້ອັນນີ້ລົງບາດນີ້
ໂອ້ຍ ມັນ
ມັນໃຫຍ່ໂພດ.
ມັນເຍິງໝົດຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ສັດລົງຈານຈ້ອຍ.
ໂອ້ ໄດ້ພໍແຜ່ນນະ ມັນງັດເຈົ້າໄດ້ຈານ ລົງກ່ອນມັນໄໝ້ໄດ້ ມັນງັດ.
ປ່ອຍ ເອີຍ ບໍ່ຫັກ ບໍ່ຫັກ ປ່ອຍລົງເລີຍ. ເອີ ສ່ຳນັ້ນລະ ເຮັດໄວ້ຊັ້ນກໍໄດ້.
ເຮັດແບບນີ້ ໂອມາ ເຮັດທາງນີ້.
ไม่นะจังเนี้ย
ได้แล้ว ตอก แต่มันออกลงเบิดหนีเป็นโทษเด้ผมเงินกันเฮ็ดเฮือนให้แล้วไปนี่ เราจะออกเท่านี้เลย
เออ
อ่ะง่ายเหรอ
งัดเลยตัวนี้นี่ นี่ตัวเองบ่งัดนะ
ออกเด้อออกเด้อ
เฮ็ดเพียงอันนะ ตัวบ่ได้เบิ่งครับวะ
ไม่ได้เห็นเลยอยู่ดิ
อุ้ย
คือขู่ไว้แล้วเด้อ สามยังกี่เลย
ฮะ มา
โอ้ยอีหลีเบาลี ยังบ่ได้
งับ สัญญาณเลย
เกิดจะแล้วของอาเป็นอย่างนี้ เล่นของยาวของเธอนะ ตอกไว้ก่อนนะ ระวังเหยียบไม้กระเดื่องเด้อ เจ็บย้อนเลย รถข่อยให้เข้าเกียร์ชามบ่ได้นะ มันบ่ด่วนได้ เอาออกเบิดบ่หรือป้าไว้บ้าน
ปลาไว้ ปลาไว้ตัวนะ
เอาตัวนี้เนาะ
ปลาไว้ตัวน้ำจานจ้อยสองอันนะนะ
มันตกมาเนาะ
เออตัวนี้เราออกไว้
เข้าห่างก็ได้หรอก ไม่
จบคลิปได้บ่นี่
ได้จะได้ที่แหละ โอเค
จบคลิปไหมอ่ะ ที่ให้
โอเคเนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่ กะทางบ่จ่อยเพิ่นเนาะจะได้กะสวัสดีและสบายดีอ่ะ เป็นแล้ว บ่เว้าหลาย
โอ้ดังมัน